หมากถั่ว หมากถั่วข้าวก่ำได้ค่ะเนี่ย ไปแล้ว น้ำแดงอึงตง ดำๆ ปลาร้านัวๆ คักเนาะ ถ่ายมาใกล้ๆ พี่น้องเห็นน้องนี่ มาเด้อค่ะ มาหย่าวนำกันเด้อพี่น้อง ผักขนมจีนก็มี มาค่ะ มาหย่าวบัดนี้ สวัสดีค่ะ เจอกับอ้ายรีอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ <laughs> เจออ้ายรีที่ได้กินแต่ของกินเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้อ้ายรีพามากินนี่ค่ะ ตำถั่วข้าวก่ำเนาะค่ะเนาะ ตำบักถั่วข้าวก่ำค่ะ มันสิออกสีแหล่กับสีแบบว่ามนๆ แหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นบักถั่วข้าวก่ำเนาะค่ะเนาะ ของกับเพิ่นก็สิมีผักขาเนาะค่ะ ผักขาชะอม แล้วก็ก้านทูนค่ะ มึงนะคะ ตะปุอยู่ค่ะ ก้านทูนเพิ่นน่ะ เอามากินกับตำส้ม หรือว่ากับก้อยกับลาบอิหยังก็ได้หมดค่ะ ซุแนว แล้วแต่เฮาสิอยากกินเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน คักอยู่เด้ค่ะ ฝีมือสุดยอดอยู่ มันก็สิออกรสเผ็ดๆ หวานๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ จักหน่อย แล้วก็เค็มๆ สี่รสเนาะค่ะเนาะ พอดีเลยค่ะ คักอยู่ พอได้น้องอยู่ มาค่ะ มากิน ก่อนสิกินก็คือเก่าเด้อค่ะ อ้ายรีฝากช่องหน่อยเด้อ อ้ายรีคนภูพานเนาะค่ะเนาะ เข้ามากะ อ้ายรีก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มาติดตามอ้ายรีและให้กำลังใจอ้ายรีนะคะเนาะ มาค่ะ บ่เว้าหลาย ยาวค่ะบัดนี้ น้องมิว ยาวเลยบัดนี้
ยาวยาวยาว
บางจังหวัดเพิ่นก็สิเอิ้นเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่บ้านอ้ายรีเขาสิเอิ้นบักถั่ว บักถั่วข้าวก่ำเขาเอิ้นเนาะค่ะเนาะ สีมันสิเป็นจั่งซี้ค่ะ แหล่ๆ จั่งซี้ เกลี้ยงๆ แหล่ๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ กินกับทูนค่ะ คนละค่ะ มันมีผักสะแงนนี่โอเคเลยค่ะ เด้อค่ะ แซ่บอยู่เด้อ ใส่น้ำมะขามค่ะ คักอยู่ ตำใส่น้ำมะขาม มะนาวบ่ต้องใส่ค่ะ ถ้าใส่น้ำมะขามไปแล้วอะ มันสิเปรี้ยวหลาย ข้าวปุ้นมันเหลือเมื่อคืนนี้ค่ะ พี่ลีซื้อมา 30 บาท
วันนี้วันที่
คักเลยค่ะ
อะไร วันนี้วันที่อะไร
16ไม่ใช่เหรอ คักอยู่ค่ะ
อ่ะ โอ้
เหี่ยปากเหี่ยคอค่ะเนาะ
อ๋อ
แซ่บอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อโอเค
กินน้ำหอมบัวก็แซ่บค่ะ แต่มันสิ ผู้ใดบ่ค่อยมักก็กินจั่งซี้มันสิทุยทุยขึ้นดังเนาะค่ะเนาะ เนี่ย กินข้าวบ่ค่อยแซ่บค่ะแต่ว่ากินแบบ สมสีไข่อยู่ค่ะ แต่ก็ระวังอยู่แหละค่ะระวังท้อง <laughs> ฮ้อนๆน่ะสิกลัวท้องเสียค่ะ คักอยู่ค่ะ การคุณ อยากกินหม่ำค่ะ บ่ได้กินหลายปีแล้ว
เอาเราลืมซื้อ หมูยอมาใส่
หมูยอไม่ใช่เหรอ กินหอม แก้หวัดค่ะกินหอม หอมสดหรือว่าหอมหัวแดงก็ได้ค่ะ แก้หวัด น้ำมันมีแต่แบบเดียวเองค่ะ ปลาร้าอันนี้หมด <laughs> ใกล้สิหมดเหลือนี่หน่อยหนึ่ง ปกติถ้าแบบปลาร้าอะไรเนาะใส่น้ำ ทูนค่ะ ทุกที่แหละค่ะคนอีสาน มักแต่ของ <laughs> กินตำตำ <laughs> ขาดบ่ได้คือเมนูตำค่ะแม่นสิไปอยู่หม่องใดสิอยู่ไกลๆส่ำใดก็มักคือเก่าค่ะอีหลีอะ ขาดบ่ได้ค่ะ ได้เหรอ ตำส้มก็บ่เผ็ดหลายมันก็บ่แซ่บอะเผ็ดหลายก็บ่มักอะ
เราไม่ได้ซื้อกล้วยทอดมาด้วยนะ
ไม่ได้ซื้อมา เอากระดาษทิชชู่ในลิ้นชักมาเลย ลีกับสุสะสุสะ ร้านเขาผัดไปร้านปลาเหลี่ยมไป ร้านที่ขายกาแฟ เผ็ดอยู่ค่ะ เผ็ดเลย เผ็ดมากเลยไหม หมกพริกนั่นค่ะ หมกพริกกะเหรี่ยงค่ะ เพิ่นเอิ้นนะ
อืมก็ดีขึ้นนะพี่ รสชาติ
ตัวทีมตัวเองเหรอ
อืม
ไม่ได้เหรอ
หญิงดิ
ไหน
ชายเลย
อืม ไอเดียดี
ไหนให้ดูน้องแต่งหน้า
โอ้ยค่ะฮ้อน ฮ้อนโพดค่ะ เขาจะขายไอ้กระปุกละ20 บาท น้ำแข็งใส ทุนค่ะ หมักถั่วไอ้ที่ว่าเป็นสี มิว หมักถั่วที่เพิ่นว่าเป็น สีแหล่ๆค่ะบ้านลีเขาเอิ้นหมักถั่วปี
สีแหล่ๆคือที่
สีม่วง
อ๋อ
ที่มันออกสีม่วงค่ะ บ้านลีเอิ้นหมักถั่วปี แต่หมักถั่วที่ลีตำนี่เขาเอิ้นหมักถั่ว เขาก่ำค่ะ หมดแล้วค่ะมันนี่เกลี้ยงก็รอดแล้วมันนี่ ตำนิดหน่อยนึงค่ะ ซื่นเลยค่ะบัดนี้ บ่อยากพากเลยค่ะ ความเผ็ด โอ้ย เผ็ดอะ ไม่ไหว ตำมะเขือเทศลงไปค่ะ โอ้ย เผ็ดค่ะ ค่ะ อาลีก็อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ สิลาพี่น้องแล้วค่ะ เผ็ดหลาย หมากพริกกะเลี่ยงเพราะเผ็ดไปเลยค่ะ เกลี้ยงออล่อค่ะ แล้วแต่ผัก ผักก็ยุบลงจักหน่อยค่ะเนาะ ค่ะ อาลีก็ฝากคลิปมื้อนี้คือตำบักถั่วข้าวก่ำเนาะค่ะเนาะ เมนูเฮามื้อนี้ เมนูตำพอแล้ว อาลีก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปอาลีเนาะค่ะเนาะ อาลีก็บ่มีหยังหลายค่ะ อาลีลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดถูกใจช่องอาลีคนภูพานให้อาลีเด้อพี่น้อง ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ด <laughs>